สวัสดีค่ะนับสู่ Memee channel ค่ะ เย่วันนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่ม Gramma popo กันนั่นเองนะคะ นี่เลยนะ เข้ากันกับดอกไม้แสนสวย สไตล์อ่อนหวานในฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว รอบแรกที่อ่านถูกโดยที่ไม่มีแบบเข้ากันไม่มีแล้วนะ อ่านถูกละ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็อัดดึกนิดนึง ประมาณ1 ทุ่มนะ ผงครั้งนี้ก็เยอะอยู่นะ คืออยากจะบอกว่า แกมมาครั้งเนี้ย ของดีมาก ของดีมาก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 เราแอบไปสุ่มมานิดนึงนะคะ แล้วก็เห็นคนโพสต์กันเยอะเลย คือแบบ 4 เดือนที่ผ่านมาเนี้ย โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ แบบไม่ค่อยมีของดีๆเยอะอะ แต่ครั้งเนี้ย เดี๋ยวเราจะ list ของให้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่เล่น LINE PLay มานานก็จะรู้เลยนะว่าถ้าเกิดเราเรียกชื่อเนี้ยเขาก็จะรู้กันนะคะ แต่บางอันก็อาจจะไม่รู้แหละ เพราะเราก็บางอันเราก็งงเหมือนกัน มีอันแรก ชุดพละ แต่ไม่ใช่ชุดพละที่เป็น กางเกงที่เป็นชุดเฉยๆแบบสีแดงสีน้ำเงินนะ จะเป็นชุด hoodie อะที่จะมีชุด hoodie สีแดงปะไม่ก็สีน้ำเงินเนี่ยแหละ เป็นชุด hood นะคะ ไม่ใช่ชุดปกติที่แบบคนเขาหากัน อยู่ปี 2014 แล้วก็มี ปาก เอ้ยฟันเขี้ยว ใช่ไหมปากเขี้ยวนั่นแหละ มันจะเป็นเหมือนปากกลมๆอ่ะแล้วมีเขี้ยวเล็กๆอ่ะอันนั่นแหละ เป็นกาชา cash นะ10 cash อยู่ปี 2020 นะ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ เราไปดูไอ้นี่มา ไปสุ่มมานะ เจอกาชานี้ น่ารักมาก คือไอชุดเอสแลเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่เอสแลอะไรนะ แลเฉยๆเนี่ย อันเนี้ย น้ำเงินน้ำเงินทั้งบนอ่ะ โห เราสุ่มเยอะมากนะ เราสุ่มไป20,000อ่ะ ไม่ออกนะ เราก็โพสต์แบบ เฮ้ย โชคร้ายจังเลย อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาสุ่มกันเลย ครั้งนี้ผงเยอะอยู่นะคะ ไปกันทีละปีเลยเนาะ ครั้งนี้จะไปถึงปี 2020 เลยนะ เผื่อเจอกาชาน้องปากเขี้ยว แต่ก็จะไม่สุ่มเยอะนะ แคทนี่บอกแบบมาก เอาไปสุ่มซาริโอหมดเลย โอ้โห ขออนุญาตไม่สุ่มนะคะ 3,000เนี่ย แพงเกิน จะไปอัดเพชรไงเผื่อเจอกาชาแบบมุ้งมิ้ง ครั้งนี้ปี 2015 ของน่ารักนะทุกคน เราไปสุ่มมาละ 2014 ปึ๊บ โอ้ยแล้วก็น่ารักอยู่ สุ่มรอบนึง คือตอนนี้เราเป็นแต่งเป็นน้องตัวชายอยู่อะ ของแต่งตามเคย สไตล์มีมี่เด็กเกิน 2023 เฮ้ย ครั้งนี้มันต้องได้ของดีหน่อยนะ ปีนี้แบบเกลือมาก เกลือแบบขั้นสุด 2015 อะไรอะ ไม่แย่ ไม่แย่ โอ้ มันเป็นแบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย ไม่ค่อยถูกใจขนาดนั้นค่ะ ไม่ค่อยแต่งแนวนี้ โอ้โห ของตกแต่งไป เลยเอ้ย เดี๋ยวขอดูอีกที หมวก เอ้ย หมวกแอบเท่แต่ ไม่เอา เอามาต่อตอนนี้คือแบบมีมี่พอมากเสียงเพลงเท่าไหร่เนี่ยเสียงเพลงน่าจะโอเคแล้วเนาะครั้งที่เราก็แบบนึกว่าเพลงแบบเบาแล้วนะ โอเค2016นะปีต่อไป อ้าว ผมลิขิตประดานฉันผ่าน กลับมาเจอเธออีกแล้ว นี่อันนี้เป็น Prince ใช่ไหม Prince and the Fox นะคะ นี่เป็นผมหยิกหย่อยเฮ้ยอยากอุ้ยเกือบกดสุ่ม20ทีโอ้ไม่เอานะสุ่มรอบเดียวแล้วกันเผื่อแบบดวงดีได้ผมสีอ่อนนะฮะ ผมสีอ่อนผมสีอ่อนเฮ้ยดวงดีให้เรา นะ ไอ้ดาวออร่าไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำช่างนะฮะ คือไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นได้ผมหยิกหย่อยมาอันเดียวก็พอละ <laughs> ไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องมีผมหยิกหย่อย2ตัวแต่สองหัวแต่ก็มีก็ดีนะคะ มา2017แต่พวก2017กับ2018อะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะ จะไปทางนั่นแบบของเก่าๆอันเนี้ยมากกว่า2017 2018นี่เท่าที่ดูนี่เป็นมีแต่ของแคทนะ อ่ะไปต่อไป2018เนี่ยเป็นของแคทที่ เฉยๆนี่กลับมาเจออีกแล้วเนี่ยพูดเจอกี่ทีก็เจอก็จะชมเมกตานี้นะน่ารักดี เอาไม่สุ่มละกันเคยสุ่มแล้วด้วยได้ของตกแต่งสุดยอดเอาไป ต่อไปปี2019แล้วยังไม่มีของที่แบบ เลิศเลิศเชิดหญิงเลยนะฮะ <laughs> เลิศเลิศเชิดหญิง2019โอ้โหเนี่ยเจอไป2019ที่ใดก็เจอแต่กาชาเนี่ยไม่เข้าใจทำไมไม่เข้าใจเลยจริงๆมันจะไม่มันเหมือนไม่ถูกกับเราอะ <laughs> มันไม่ใช่ไม่ถูกอะแต่แบบมัน ไม่มา2020เป็นกาชานี้อ๋อกาชานี้เหรอ โหผมนี้เท่อะ เอาไม่เอานะแบบเหมาเกือบหมดละไม่เอาไปปีที่เราอยากไปนะ เอาปี2014แล้วกัน อยากได้ชุดพละอยากเจอกาชาชุดพละตอทอเจอด้วยนะ โอ้ยไอชานี้ตอทอก็เจออ่ะครบยังโอเคช่างนะคะไม่เอาไม่สุ่ม เฮ้ยตอทอยังเจอเลยคนก็เจอฉันต้องเจอแล้วตัวหลักอะ ไม่เจอไม่ได้ โอ้อะไร <laughs> โอ้ยกาชาเงา อ่ะขอสักเงาหนึ่ง นะขอสักเงาหนึ่ง โอ้ถ้าเกิดได้เงาหนึ่งเราจะไม่ยุ่งเลยเร็วเร็ว งี้ดิ ถามว่าได้ใส่ไหมไม่ใส่ <laughs> ไม่ใส่จริงๆแอบได้เงาผีนะแต่ช่างมันเถอะ <sighs> เศร้านะ อ่ะ2015ดิ2015ของน่ารักนะอ่ะถอนคำพูด โอ้ย แต่ละครั้งแต่ละผล เนี่ยอัดคลิปทีไรนี่เชอรี่แบบ ไม่ให้ของดีอ่ะคือฉันโปรโมทของให้เธอนะตอนเธอออกหน้าแบบนี้นี่เป็นการ ไม่ให้เกียรติเกมนะเราเล่นนะคะเราเล่นนะคะอย่าตีเราเลย ปีไหนดี เชอรี่ <laughs> รอบนึงก็ได้โอ้โห 2,500 เลยนะ โอ้ได้ผม อ๋ออยากได้ชุดอะ ช่างมันนะไม่ง้อ เฮ้ย จังหวะนี้มันต้องออกชุดพละแล้วป่ะ แก เฮ้ยแก <laughs> โอเค เฮ้ย จำผิดปีผิดเหรอ ตาเทเลนอุ้ยน่ารัก เฮ้ยอยากได้เนี้ย ขอสักอันหนึ่งนะนะเฮ้ยน่ารักอะแก อุ้ยมันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ยตลกดีขอได้ไหม อ่ะพันเพชรเอง สุ่มจนกว่าจะได้ มั้ง โอ้ได้สมอง เชอรี่ <laughs> ขอนะ น่ารักกันแล้ว <laughs> ได้ตาทะลน ได้น้องตาทะลนเนี่ยขอสักตัวหนึ่ง แพนด้าก็ได้ยีราฟก็ได้เอามาเหอะเอามาเหอะ ผมเอาหมดแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้เราไม่กดข้ามนะคะ กึ๊บ เอ้ยทำไมมันจะเกลือขนาดนี้ล่ะเชอรี่ แย่มากเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับอะไรอะไรอะไร เฮ้ยฉันจะเก็บกาชาเอ้เพชรไปสุ่มน้องอีนี่นะโอ้ ไม่ให้จริงๆอ่ะไม่ให้อ่ะไม่ให้เลยไม่เขาไม่ให้ผมอะครับ โอ้ คือไม่เอาก็ได้ ช่างมัน รีไซเคิลของแป๊บทำใจว่าแบบเมื่อกี้สุ่มไปแล้วก็ไม่ออก โอ้ย ร้องไห้นะเกลือมากเลยอ่ะปีเนี้ยอะไรสุ่มอะไรก็เกลือเกลือไปหมดเลยเกลือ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 เนี่ย ออกเสียงพ้องเลยนะเกลือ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 เนี่ย รีไซเคิลให้หมดเลยค่ะซาริโอก็เกลือไม่ออก epic สักทีเกลือเกลือเกลือหมดเลย เฮ้ย อาจจะโวยวายนิดนึง <laughs> ขอโทษด้วยตอนนี้คือแบบ มันกำลังวีวาอยู่ไงเข้าใจปะ เอามาเฮ้ยกาชาชุดพลาต้องออกแล้ว เฮ้ยเห็นเขาออกกันอะอยากออกกับเขามั่งอะ อยากได้มั่งอะเอ้ย ออกแล้วว้า สุดยอดเลยครับ เอา อ่ะ ใช้เงินกับกาชาเนี้ยแหละ ฉันมาเพื่อเธอเธอต้องออกของดีให้ฉันขอบคุณอยากได้ผมมากเลยที่ตอน ไม่อยากได้ผมเธอ เฮ้ย กาชาก็ พูดอยู่ชื่อชุดพละ โอ้ โอ้ เฮ้ย ออกสาม ออกสามนี่เลยนะ เนี่ย ต่อไปต้องอันนี้แล้ว ต่อไปต้องนี้แล้ว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่สิ โอ้ ใช่ก็แย่แล้ว นี่เขาจะออก top 3อันนี้ก่อนไง แล้วค่อยตรงกลาง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ออกตรงกลางก่อนเลยก็ได้ ออกซ้ำนะ โอเค โอเค จะพยายามเลิกโวยวายน้อยลงนะ อ่ะก็ดียังดีไม่ออก interior ปรากฏออก interior อันต่อไปอ่ะ <laughs> วันนี้มีมี่ดีดามากเลย คือถามว่าทำไมดีดาก็คือ แบบ ตื่นเต้นด้วยนะคะ แบบรอมานาน แล้วก็แบบแอร์หนาว คือตอนนี้สั่นอยู่ ออกเถอะ ขอร้อง อ่ะ เปิดเสียงเลย เพื่อเป็นอรรถรส เฮ้ย ล็อกมาก คือแบบมันล็อกไว้ว่าแบบ แกอยากได้นักใช่ไหม ไม่ฉันไม่ออกให้แก เออ อะไร อะไร แป๊บ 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 รีไซเคิลของแป๊บ ทำใจไม่ได้ ต้องผลิกออกมาทำใจนะว่าแบบฉันจะสุ่มอีกนะ คือฉันจะเสียตังค์กับกาชานี้อีกนะ Oh my god นี่อุตส่าห์แต่งตัวเป็นผู้ชายสุดเลท่อเพื่อการนี้เลยนะ เห็นเขาก็บอกออกยากนะ แต่ฉันก็ไม่นึกว่าจะออกยากขนาดนี้ รีไซเคิล สุดยอดไปเลยฮะ รีไซเคิลมาก็ได้แค่150เนาะ สุดยอด อ่ะ กินข้าว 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 <laughs> อาการหนัก เฮ้ย ขอสักชุดได้ปะ ชุดหนึ่งก็ไม่ได้หรอ ชุดเดียว อ่ะเงียบเงียบ อ่ะเงียบ เอาของน้ำด้วย Oh my god เขาไม่ให้ผมอ่ะ เขาไม่ให้ผม เขาไม่ให้ผมครับทุกคน เอ้ย บ้าตาย บ้ามากเลย มันล็อกไว้ใช่ไหม มันล็อกไว้ใช่ไหม โอ้ จะไม่เอาแล้วนะ จะเริ่มท้อแท้แล้วนะ คือได้ผมอันหนึ่งที่อยากได้ โอเคมั้ง คืออยากได้อันนี้นิดนึงนะ แต่ไม่ค่อยอยากได้มากขนาดนั้น แต่แบบ ผมอยากได้ชุดอะ โอ้ ไปง้อเชอรี่ละ ต้องการความง้อใช่ไหม ได้ ได้ เชอรี่ สุ่มไปเท่าไหร่ละ 20,000 เชอรี่ 20,000 แล้วนะ ขอสักชุดเถอะ จูบุ จูบุ love you so much so much อ่ะ เอาหน้าเวอร์ไปนะฮะ 20,000 แล้วนะเชอรี่ จะ 30,000 แล้วนะเชอรี่ เชอรี่ กดแล้วเหรอ กดแล้วเหรอ เงียบเงียบเงียบ ไอ้นี่ออกเยอะแล้วนะไอ้น้องเนี่ยฮะนี่อันนี้คือ reaction แล้วนะเออยังไม่ออกอีกเหรอ โอ้ยอยากได้ hood น้ำเงินมากเลยอะ โอ้ได้หนังสือ เฮ้ยหนังสือนี้มันต้องออกแล้ว ออกเถอะ ไหว้ต่อพระผู้มีเกียรติท่านทั้งหลายออกให้ฉันเถอะ การได้รับเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกันป่ะ <laughs> คือมันก็เหมือนกันป่ะทำไมไม่ออกให้ คืออะไร สุ่มอีกประมาณ5รอบแล้วพอแล้วฮะโกรธมาก เชอรี่ออกมาเหอะตอนนี้ก็10แล้วนะออกมาออกมาออกมา เนี่ยออกครบทุกอย่างนะคุณครับ ล็อก trade มากอะล็อกเอ้ยไม่ใช่ trade อะไรนะ <laughs> ล็อก trade ล็อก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  ล็อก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  love love เชอรี่ I love you so much please give me เนี่ย <laughs> ได้ถังขยะเฉยเลย มีถังขยะมาให้แม่บ้านทำไมเยอะแยะครับ ไม่ต้องเอาครับ เท่าไหร่ละ3รอบแล้วนะ2รอบไม่เอาแล้วนะ ย้ำนะว่าไม่เอาแล้วนะ โอ้บางคนเขาแบบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ <laughs> โปรโมทเฉยเลยอะไรอะไรก่อนเนี่ยกดไลค์ให้ทุกอันเลยนะอ่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ละกดไลค์ละกดไลค์ละไม่อยากได้ชุดเออช่างมัน อ่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ อยากได้กดไลค์อยากได้ไลค์อยากได้ไลค์ได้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  ออกให้ผมเลยครับพี่ เอาไม่อยากได้ละอ่ะช่างมันไม่อยากได้ชุดอะ การหายใจ หายใจสูบเลยเนี่ย ออกแล้ว เทคนิคนะคะการหายใจสูบ โอ้แต่คุณก็ออกสีแดงให้ผมอะคุณไม่ออกสีดำเอ้ยสีดำสีน้ำเงินให้ผมอะ คุณไม่ออกให้ผมอะ เสียไปเท่าไหร่30,000แย่มากบางคนนี่สุ่มไม่กี่รอบเองนะ จะสุ่มอีกรอบเหรอจะเอาจนชุดน้ำเงินออกเหรอ ไอ้ก็เกินไป ไม่เอาก็ได้ โอ้ไม่เอาก็ได้ <laughs> ช้ำใจเหลือเกิน ชีวิตนี้ <laughs> ได้ชุดหนึ่งชุดแดงด้วยไม่ได้ โอเคไม่เรื่องมากนะคะ <laughs> โอเคโอเค เฮ้ยสุ่มต่อดิ ฉลอง เนี่ยดูคุณให้ผมทำไมครับเนี่ย300อะ <laughs> ช้ำใจอะ ช้ำปวดหัวใจมากเลยอะ คุณนะผมปวดหัวใจนะครับเชอรี่ เทคนิคค่ะการหายใจ โอ้ย bye bye นะ ก็ cap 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 เป็น เอาไปทำปกคลิปเหรอไม่เอาไม่ต้องอ่ะ ลาก่อยไม่ฉันไม่เห็นฉันไม่อยากเจอเธอละฉันโกรธ โอ้ อ่ะไป2020เผื่อเจอปักเขี้ยวนะฮะ ปึ๊บ อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่ แต่ชุดคลุมนี่เท่อยู่นะแต่แบบ <laughs> ฉันไม่ได้กับเขาหรอก เผื่อได้ไงอ่ะลอง ไม่ลองไม่รู้นะครับท่านผู้ชม วันนี้มีไม่ดีดามากเลยโอเค ทำสติอารมณ์นี่ไงไม่ได้จริงด้วย จะเลิกเล่นเกมไปเป็นหมอดูนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคสงบสติอารมณ์ มา อ่ะ2014เหมือนเดิมแล้วกัน อ๋อเคยเจอแล้วนะคะ อุ๊ยชุดน่ารักนะอ่ะสุ่มรอบเดียวเผื่อออกชุดอ่ะไม่ออกให้ขอบคุณ สุ่มอีกสัก2รอบแล้วก็พอแล้วนะเพราะว่าดูวันนี้จะเกลือ กว่าปกติ2015ป่ะ อุ๊ยชานีฉันเคยสุ่มเธอด้วย น่ารักอยู่นะเฮ้ยกระเป๋าน่ารักอะ อยากได้กระเป๋าอะ เออแปลกเนาะอยากได้กระเป๋าอุ๊ยชุดน่าผมน่ารักมาก ผม โอ้ อุ๊ยได้ชุด อุ๊ยชุดน่ารักเอาจริงๆมีอะไรจะบอกคือจริงๆเราอยากได้ชุดทุกคนแล้วก็เราก็บอกแกล้งว่าแบบอุ๊ยอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้ เทคนิคค่ะ หลอกเชอรี่ <laughs> ขอบคุณนะเชอรี่บ๊ายบาย โอเคอันสุดท้ายเราจะได้เป็นเลข30ไงเลขสวย วิธี หลอกเชอรี่ก็คือการหลอกแบบซื่อๆตรงๆ นะคะ วิ่งวิ่ง ไปปีไหนดี2016แล้วกันไม่ค่อยไปเจอแคทแคทนี่ไงยังพูดไม่ทันขาดคำ เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง <laughs> ไหน รอบสุดท้ายไม่มีจริงนะคะ คลิปดีด้าเกินไปไหม เดี๋ยวคนก็จะแบบอะไรครับ อ่ะ2015อีกรอบ โอ้แพงจัง โอ้น่ารักนะเนี่ยโอ้ยน่ารักแต่ทำไมแพงจังเลย ออร่าโอ้ยสวยนะ สวยนะโอ้แมว <laughs> สวยนะถามว่าสุ่มไหมไม่ แพงเกิน 4,000 เองเอ้ย 4,000 4,000 แน่ เอา2014ก็ได้ เธอกลับมาให้ฉันหมุนอีกรอบเหรออ่ะ เอาไป ไม่อยากได้ชุดสีน้ำเงินเลยอ่ะกั้นหายใจกั้นหายใจ กั้นหายใจแล้วครับ ออกเลยครับ เออไม่ออกช่าง ไม่ง้อไม่ง้อไม่ง้อโอ้ <laughs> อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพอละพอละอีกรอบเดียวแล้วพอละ ไปปีไหนดีครับทุกคน ไปปี2017แล้วกันนะคะ อุ๊ยกาชานี้ อ๋อ กาชานี้เอาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้ขนาดนั้นนะ สุ่มเป็น ทางการโหได้ของซ้ำเหรอขอบคุณ โอเคเนี่ยครั้งเนี้ยเมคก็น่ารักอีกแล้วแล้วก็เป็นสีชมพูอีกละ แบบ เมคน่ารักน่ารักนี่ออกเป็นสีชมพูกับแดงหมดเลยเนาะ อันนี้เหมือนเป็นเมคยอมหรือเปล่านะคะคิดว่าใช่นะครั้งที่เราเป็นสีเขียวปะ คิดว่า แต่งชุดนี้เป็น จริงๆอยากแต่งของเมคอันนี้นะเนี่ยแต่แบบ <laughs> คิดอันนี้มัน MVP เกินอะจะไม่ให้แต่งได้ไงอะตอนนี้คือเห่อไอเมคของไอ้นี่มากเลยนะคะเฟซช็อปอะคือเราเห็นคนใส่กันแล้วมันน่ารักอะก็น่ารักดีน่ารักดี นี่ชุดชุดอันนี้น่ารัก เอาผมนี้เหรอผมไม่ค่อยแบบ ว้าว <laughs> ไม่ค่อยว้าว ได้ชุดไอ้นี่อะไรเอาหมอนนะเนี่ยไอ้ที่ขี่อันนี้ก็ไม่ออก <laughs> ไม่ออกไม่ออก อะไร ก็ชุดก็น่ารักอยู่นะอันเนี้ย อันนี้สุ่มได้นะอ่ะมา แต่งตัวกัน ผมผู้ชายอยากได้เอ๊ะผมหย่อยอะผมหยิกหย่อย <laughs> ผมจะเข้าว่าอันนี้ คุณหนูเกินอุ๊ยอันนี้ก็เข้านะ ไม่แย่อะเซฟไปก่อนปกติเวลาเรา หาเจอของที่แบบมันโอเคมันเข้าเราก็จะเซฟไว้นะสมมุติว่าแบบอันเนี้ยเอ๊ะก็เข้าอันไหนดีกว่ามันก็จะกดตรงนี้ได้เลยไงโอเค ไม่ เท่มาก อันเนี้ยเราเห็นหลายรอบแล้วนะมันเหมือนไอ้ตัวละครหนึ่งอะเราจำชื่อเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้ดูตัวอนิเมะของ เรื่องนั้นอะเรื่อง Death Note ใช่ไหมเหมือนผมของตัวหนึ่งเลยอะที่มันผมสีน้ำตาลอะเนี่ยเหมือนเดะเลยอะชื่ออะไรอะ Light เหรอ Light ปะ ไม่แน่ใจนะคะเกิดผิดขออภัยด้วยนะคะพอดีไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ก็ดูผ่านๆ ก็ดู fan art อย่างเดียวคือเราเป็นคนที่ชอบวาดรูปแล้วก็จะดู fan art แล้ว เรานักวาด fan art เรื่องนี้นี่แบบสุดยอดมากเลยนะ โอ้นับถือจริงๆ แต่ว่าเรื่องนี้เก่งมาก fan art ด้วย สุดยอดนี่ผมหยิกหย่อยของผมน่ารักน่ารักไหมเอาผมนี้ไหม โอ้โห หล่อเท่เกินคุณพี่ผมหยิกหย่อยผมหยิกหย่อยแสนน่ารักของผม น่ารักครับน่ารัก เอาชุดเป็นเหมือนเอ๊ะรองเท้าใช่ไหมรองเท้าก็เหมือนรองเท้าพละ รองเท้าพละเหรอเอ้ยอันนี้ก็พละอยู่นะ อยากได้พละมากกว่านี้พละกำลัง <laughs> วันนี้ดีจ้าจังเลย เออ รองเท้าที่แบบ อันเนี้ยไม่ค่อยเข้าอ่ะ มันไม่มีรองเท้า เอ้ย มันไม่ถุงเท้าอ่ะ ก็โอเคเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยอะสีไม่ค่อยเข้า สีแดงล่ะ เฮ้ยคลิปนี้นานเกินไปปะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองพูดมานานมากเลย ก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ว้าวสุดแล้ว เร็วปะ เพิ่งไลฟ์แบบซีรีส์ Minecraft นี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะ เออ Minecraft เราได้ Silk Touch แล้วนะทุกคน สำหรับใครที่ติดตามไลฟ์เรานะคะ ก็คือได้ Silk Touch แล้วนะ ยังไม่ได้ไลฟ์เลยไม่ค่อยมีว่างนะคะ พอดี จะเราตอนนี้แบบงานวาดรูปเยอะ จะวาด OTA ด้วยสำหรับใคร เอ๊ะไม่ใช่วาด OTA วาด Adoptable นะคะ หาเงินหาเงิน หาเงินมาเติมเกมนี้ไงเนี่ย เราหาเงินมาเติมเกมนี้เนี่ย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต้องไปหาเพชรเพิ่มแล้ว ดูเพชรดี หง่อยมาก โอเคค่ะ บ๊ายบาย เกลือมากอย่างน้อยก็น่ารักอยู่ โอเค โอเค